สวัสดีจ้าเพื่อนชาว Kenshiro TV และเพื่อนชาว Little Pro โอ้เย่สัน <laughs> อ่ะเสียเวลาทำมาหากิน วันนี้อารมณ์เสียนิดหน่อยนะจ๊ะ ตีหนึ่งสิบห้า วันที่สิบเอ็ดเดือนสี่ห้าแปดสแกนสงกรานต์แล้ว อย่าลืม หาเด็กมาจัดนะสัน <laughs> อ่ะ ขอตอบคำถามก่อนแล้วครับ ว่าอ้าวพี่เคนทำไมเวลาเขาเปิดโปรนี่ สถานะ X-Shot ที่บอกว่าโปรทางของ Little เนี่ย วิธีการ ทำโปรชีทเดียวทำอย่างไรนะฮะ เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยว ค่อยมาดู part หน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาโปรแกรมนี้ผมเพิ่งทำใหม่ใหม่ๆสดๆเลยเวลากดปุ๊บโอเค เนี่ยเวลาที่เขาทำแล้วมันขึ้นบอกว่ากรุณาเปิด เอ็ม เอส ที นะฮะเพื่อฉีดเกมพอเปิดเกมปุ๊บโปรจะถูกถูกฉีดเข้าไปอัตโนมัติเขาทำกันยังไงผมจะสอนใน part หน้านะครับแค่สอนวิธีการ ทำตัวนี้นะครับไม่ได้สอนโปร ส่วนไอ้พวกไฟโปรให้ไปศึกษาเอานะครับเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะทางทีมงานผมจะไม่พอใจเอานะฮะโอเค <laughs> ปิดไปเลยเสียเวลาทำมาหาแดก โอเค อย่าลืมอย่าลืม <laughs> อย่าลืมเช่าโปรก่อนแล้วกัน นะจ๊ะ อ่ะ พูดถึงโปรแกรมยอดฮิตในเครื่องก็พูดไปแล้วนะจ๊ะสำหรับผมสุดตมใช้น็อตนะฮะแล้วก็บล็อกเกมไว้เรียบร้อย โอเค จะกดฟินกูทำไมเนี่ยมัน โอเคหลังจากที่เช่าแล้วเราก็โหลดมานะจะได้ไฟล์ประมาณนี้ให้แตกไฟล์ออกโอเค จากนั้นกดที่อ๋ออย่าลืมนะอ่านก่อนแล้วกันนะจ๊ะ จะอ่านก่อนให้เข้าใจสำหรับผมกูอ่านแล้วนี่ก็เพิ่งเปิดเครื่องมาใหม่เลยโอเคกด run admin เดี๋ยวไป เพลงมันจะฟุ้งฟิ้งมาไหน <laughs> โอเคล็อกอินสักครู่ครับ อ่ามาต่อกันเลยนะจ๊ะ ต่อกันเลยนะจ๊ะ ลืมบอกจะว่า ลืมบอกนะครับว่าต้องปรับปรับหน้าจอเกมก่อนอ่ะทำตามแล้วกันนะจ๊ะเข้าไปที่ folder game Garena พี บี ที เอช Game Data App พี บี ที เอช ไปที่ pb config นะฮะเปิดไปตั้งค่าตามนี้เลยนะจ๊ะเด็กๆ เป็นรายความกว้างของหน้าจอเป็น หนึ่ง ศูนย์ ยี่สิบสี่ ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดหกแปด นั่นเอง เบลอเป็น สามสิบสอง บิตนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องติ๊บคีย์อะไรก็ตามนี้เลยนะฮะ ดูแล้วก็ตามนี้เลย Windows Mode แสดงหน้าต่างเล็กและให้มันแสดงหน้าต่างเล็กนะฮะ Windows Mode กดเซฟไปเลยปับ จากนั้นเปิดเกม เอาไอ้เหี้ยนี่มึงโชว์เลยเนี่ย <laughs> เออนี่เป็นเบอร์โทรใหม่นะฮะ ถ้าใครอยากจะโทรมาก็ก็โทรนะ <laughs> ใช่ละสักครู่นะจ๊ะ อ่า สวัสดีจ้า พอเข้าเกมนะ ต้องขออภัยด้วยนานนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าจะนานที่อะไรกู stop วิดีโอไว้นี่หว่า <laughs> โอเค เพิ่งเปิดเครื่องใหม่นะฮะ โอเค จากนั้นเลือกเซิร์ฟที่เราจะเข้านะฮะ เอาแม่งเยอะๆนี่แหละสัตว์ อ่า จากนั้นถึงหน้าต่างนี้แล้วนะฮะ ก็เอาไอ้ที่มันอะไรเนี่ย เบื่อจริงสัตว์ เข้าห้องนะครับ เป็นห้องอ่าอะไรอ่านบลินฮอลนะฮะบลินฮอลก่อนนะฮะ เปิดเกมเข้ามาเนี่ย แนะนำเลยนะฮะ ให้เข้าไปบลินฮอลก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องถามเลยมากอะ <laughs> เข้าไปเลย โอเค โอ้ มีปีกไก่ด้วย เดี๋ยวขอปิดโปรก่อนแล้วกัน โอเค พบกันในเกมครับ จุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้า เข้ามาในอยู่ในเกมแล้ว โอ้เย่เอาเหรอ เอาเหรอโหไอ้สวัสดิ์สังคมไอ้เหี้ย <laughs> เปิดปูแม่งดวลมันเลย กากบาทนี้ผมจะข้ามไปก่อนนะ ทดสอบรอแล้วกัน โอเค กากบาทนะจ๊ะ แสดงชื่อผู้เล่น แสดงศัตรูนะจ๊ะหลอดเลือด หลอดเลือดก็แสดง ปิดเปิดได้ โอเค แสดงเส้นทาง นี่ผมไม่แนะนำนะ เพราะมันแม่งลายตาว่ะ <laughs> ผมคิดนะ แสดงกรอบ กรอบกรอบรอบตัวนั่นเอง แสดงตัวที่ล็อก เปิดโปรล็อกเป้านี่ฮะ เออไม่ใช่ครับ แสดงตัวที่เรากำลังจะล็อกนะฮะ จะเป็นจะเป็นกรอบสีเหลืองๆนะฮะ เวลาตัวที่เราจะล็อก โอเค เนี่ย ตัวนี้ล็อกละ ผมไม่ใช่ล็อก คลิกซ้าย คลิกขวา ถ้าคลิกขวาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย เวลามันวิ่งเป้าเราก็จะล็อกตามมันนะจ๊ะ โอเค มีดฟันรั่ว ทดสอบ ทดสอบ แครงแครง <laughs> ลดแรงดีด เปิด เปลี่ยนอาวุธไว เปิด กระสุนไม่จำกัดนี่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เด้งได้นะฮะ เปิดเป็นบางครั้งนะฮะ กระสุน no delay อาจจะบั๊กได้บางปืนนะจ๊ะ เปิด เปลี่ยนกระสุนไว เปิด ระเบิดไม่โดนตัวเอง เปิด ไม่รู้จักโกงเวลา โกงเวลาพวกนี้จะอ่าเดี๋ยวเราค่อยพูดในช่วงต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนก่อน กระสุน no delay เนี่ยมันจะมันจะลั่นเร็วมากนะฮะ บวกกับลดแรงดีดมันสุดยอดมากนะจ๊ะ ดู อ้าว ไฟ เดี๋ยวให้กูเกิดก่อนแล้วกันมึง สัตว์ เป็นโจ๊กแน่มึง ใครฆ่ากูไอ้สัตว์มาดิ มึงฆ่ากูทำไม มึงฆ่ากูทำไมจ๊ะ ฆ่ากูทำไมจ๊ะ ฆ่ากูทำไมจ๊ะ headshot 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 ลั่นสาม <laughs> เปลี่ยนกระสุนเร็วครับดู ปุ๊บไม่ต้องรอเลยนะจ๊ะ หัวแตกกันกระจุยกระจาย เมื่อเกิดอาการบั๊กให้ทำยังไงให้กดทิ้งปืนนะจ๊ะแล้วก็เก็บไม้ โอเค ส่วนมากบั๊กจะน่าจะอยู่กับปืนพวกปืนสไนฮะแต่ว่าพวกปืนกลหนักเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหานะจ๊ะ กูจะคายนี่ก่อนโอ้ยไฟ ไม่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 ปืนแล้วเว้ย โอเค จะแสดงกรอบเป็นสีเหลืองนะครับตัวที่ล็อกจะเป็นสีเหลืองนะครับดู สมมติว่าผมคลิกขวาเนี่ยดูฮะเป้ามันจะไปตามเลยนะจ๊ะ ทำยิงแม่งเลยมันยิงกูเมื่อกี้ไฟ หัวแตก เฮ้ยกระสุนหมดฟัดระเบิดไม่เป็นไร หัวแตกกระจายหัวแตกกระจาย รอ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  ไฟ <laughs> มึงออกมาดิ ออกมาแล้วมาแล้วไก่มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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 โดนไหมโดนไหมโดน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 โอ้โหไอ้ไฟกระสุนหมด อ่า ไอ้เหี้ย กลัวไหมเราตกไม่ตายมึงไม่ต้องกลัว กูมันจ่าพนมไฟ Headshot headshot กด R เลยนะครับเพื่อเปลี่ยนกระสุนนะครับกระสุนเนี่ยมันมันเร็วแล้วมันเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเห็นไหม ปั๊บเลย ผมก็เล่นแม่งยังไม่เก่งนะ Headshot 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 อุ้ย แม่นว่ะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวฟังก์ชันอะไรที่เรายังไม่เปิดมั้งวะ กระสุนไม่จำกัด อ่า snipe รัวลูกซองรัวนี่เปิดเปิดเอานะฮะก็น่าจะเข้าใจกันนะจ๊ะ เอาแสดงเส้นทางหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ ซึ่งก็ประมาณนี้ฮะจะแสดง มาอะไรล่ะจ๊ะมาอะไรล่ะจ๊ะอะไรล่ะจ๊ะอะไรล่ะจ๊ะที่รัก <laughs> บางคนจะสงสัยทำไมวันนี้มึงไม่ฮาวะเคน ก็บางวันผมก็วันนี้ซีเรียสครับ headshot headshot มึงมาทำไม headshot เฮ้ย เชี่ย เดี๋ยวแดกที่หนึ่งแม่งเลยสัส ไม่ต้องไม่กลัวระเบิดเป็นไงไม่รู้ระเบิด headshot headshot ตายไปซะไอ้หมาน้อย <laughs> ไอ้หมาน้อยตายไปซะไฟ ใช้เริ่มสงสัยแล้วนะ มาทำไมล่ะจ๊ะมาทำไมล่ะจ๊ะ ระเบิด ไอ้ไฟ <laughs> ที่หนึ่งแล้วจ๊ะ มันคงสงสัยในหัวโหลกไหม เก่งจังเลยไฟ เดี๋ยวโดน headshot มันจะล็อกหัวนะจ๊ะจะบอกลืมบอกนะจ๊ะล็อกหัว อย่านะจ๊ะ กระสุนกูเปลี่ยนเร็วนะจ๊ะ ไม่กูไม่ฆ่ามึงกูจะฆ่าไอ้นี่ โอ้ยมันกระพริบมานะจ๊ะโอเค เข้าใจกันนะจ๊ะ ขอจบการรีวิวโปร pb เนาะเหลือฟังก์ชันอะไรวะ ก็หมดแล้วนะจ๊ะเนี่ย กระสุนไม่จำกัดอะไรล่ะจ๊ะอะไรล่ะเดี๋ยวยิงสแต็กนะจ๊ะ เดี๋ยวขอซัดมันก่อน เปลืองแม่งที่อ๋อนี่ไงตัวหนึ่งมันอยู่นี่ คลิกขวาค้างเลย เราสามารถเลือกได้นะจ๊ะว่านะครับว่าเราจะ <laughs> จะทำเฮียอะไรเนี่ย คลิกขวาหรือคลิกซ้ายนะฮะถ้าคลิกซ้ายเนี่ยก็มันจะเป็นการยิงพร้อมเลยเนี่ย เป็นการยิงพร้อมเลยเห็นไหม แต่ถ้าคลิกขวาเนี่ยจะสะดวกมากกว่า เห็นไหม มึงจะเกรียนไปไหนไอ้เกรียน <laughs> ออกมาก็ headshot ทันที เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวปลอดภัยก่อน ขึ้นบุกเลยละมึงอะ ปิด ล็อกแม่งเลยถ้าเราไม่ล็อกเราก็ไม่ต้องคลิกครับถ้าเฮ้ยเฮ้ยเมาส์เมาส์เมาส์สัตว์ เฮ้ยเมาส์ผมมันออกมาจากจอนะฮะโอเคหวังว่าจะคงจะเข้าใจกันแล้วนะจ๊ะ โอเคผมขอจบการรีวิวณ บัดนี้นะจ๊ะเด็กๆ <laughs> ถั่วไฟแม่งเล่นยิ่งเล่นยิ่งสนุกโอเค จบพอดี อ่าสำหรับผมขอพูดก่อนเกี่ยวกับอ่า โปรฟันไกลแล้วกันนะจ๊ะฟันไกลด่านบอสเนี่ย โกงเวลาเนี่ยเปิดเปิดก่อนนะจ๊ะเปิดเปิดแล้วก็เอ่อค่อยสร้างห้องบอสนะจ๊ะ ฟันไกลบอสให้มาเลือกฉายาช่องนี้นะจ๊ะ ช่องแรกนะจ๊ะคือผมเลือกไม่ได้เพราะ แม่งเพิ่งมันขีดอะ <laughs> โอเค หยุดบอสระดับสี่ก็เปิดตามปกตินะจ๊ะเปิดก่อนเข้าห้องแล้วกันนะจ๊ะสไนลูกซองลูกซองรัวคงไม่มีปัญหาใช้กันเป็นเนาะ พูดจะพูดเร็วไปไหนเนี่ย คงใช้กันเป็นเนาะ <laughs> โอเคกระสุนไม่จำกัดก็โอเคใช้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าหลุดก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้นะแนะนำนะจ๊ะ เป้ากลางกระบาดก็เปิดได้ตามปกติ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาอ่ะลืมบอกว่าไม่หลุดนะจ๊ะถ้าเปิดหน้าจอหน้าหน้าต่างแบบนี้จอแค่นี้ไม่หลุดแต่ถ้าเปิด หน้าจอเต็มก็ แน่นอนจ้ะหลุดจ้ะ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลา ขอให้ทุกคนเล่นอย่างสนุกและเล่นอย่างมีสตินะจ๊ะ สติตรงไหนวะ <laughs> โอเคบ๊ายบายพวกเวนติดตาม part ต่อไปนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>